สวัสดีครับผมพบกับจอนนี่ชาแนลนะครับผม วันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีชงน้ำนะครับผมวิธีชงกาแฟโบราณนะครับผม แล้วก็ไปดูวิธีการทำได้เลยครับผม อันดับแรกเราก็ใส่น้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะครับผม จากนั้นเราก็ตามด้วยครีมเทียม2ช้อนชานะครับผม สูตรนี้สำหรับชงขายนะครับผมหรือทำกินเองที่บ้านก็ได้นะครับผม จากนั้นเราก็เติมน้ำ กาแฟโบราณนะครับผม ลงไป120 ml นะครับผม120 ml จากนั้นเราก็ชงให้เข้ากันนะครับผมให้น้ำตาลกับครีมเทียมเข้ากันนะครับผม ให้น้ำตาลกับครีมเทียมละลายเข้ากันนะครับผม ชงครับผมแล้วเราก็ใส่นมข้นหวานนะครับผม3ช้อนชานะครับผม นมข้นหวาน3ช้อนชาครับ จากนั้นเราก็เติมด้วยนมจืดนะครับผม นมจืดเอ็กต้าครับผม20 ml นะครับผม แล้วเราก็ชงให้เข้ากันนะครับผม ชงให้เข้ากันนะสูตรนี้จะเข้มข้นหวานมันนะครับผมเป็นกาแฟโบราณห่อสีฟ้านะครับผม ตามังกรบินนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น หม้อต้มกาแฟนะครับผม เป็น ชากาแฟชาเขียวชาเย็นนะครับผม จากนั้นเราก็ตักน้ำแข็งครับผมใส่แก้วเทลงแก้วได้เลยครับผมเป็นแก้ว22 ออนซ์นะครับผม สำหรับทำขายนะครับตัวนี้ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วครับผม แล้วก็โรยด้วย นมจืดครับผม นมสดทีพอตเอ็กต้านะครับผม แล้วเราก็ปิดฝาเสียบหลอดพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผม เข้มข้นหวานมันนะครับผมรสชาติ ดูสีกาแฟเข้มข้นมากเลยครับ รสชาติเข้มข้นนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผมพร้อมเสิร์ฟครับผม กาแฟที่เราใช้ก็จะเป็น ตามังกรบินนะครับผมห่อสีฟ้านะครับผม ขนาด 1,000 กรัมนะครับผม สูตรดั้งเดิมนะครับผม รับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับผม